ใครถนัดหน่อยตอนมันโชกเห็นไหมมันย่อขยายนะ ใครจะเอาหายอากาศมาใช้อ่ะก็ต้องชำนาญอ่ะย่อขยายนะดูนะ เห็นไหม มันก็ยังได้อีกหลายลูกเห็นไหม ใครรู้จักทำตรงเนี้ยมาอาศัยจังหวะที่มันเขาเรียก ตีกินขึ้นรถไฟอะรถไฟมันวิ่งอยู่ มันวิ่งด้วยความเร็ว100ความรู้สึกอะ เดี๋ยวมันโชกตลอดมันโชกของมันอะเราแอบอะไรรู้ไหมฮะ เราแอบปีนขึ้นไปกินโดยการขนอากาศตามขึ้นไปด้วยเพราะมันกำลังวิ่งไปข้างหน้าเนี่ย ขน เห็นไหม มันก็ขนขึ้นไปแล้วก็หยุดรอทนดื้อคลายแต่ว่าผมทำให้เจิ้นเจิ้นดูอ่ะ เจิ้นเจิ้นต้องไปทำเองผมทำเนี่ย ก็ได้เท่ากับที่ผมทำ เจียนทำเนี่ย ประเด็นคือเจียนมันรู้มาก ง่ายๆเลยรู้มากทำน้อย ไอเราอ่ะเจื้อนอ่ะยังไม่รู้ วันหนึ่งถ้ารู้มาก จะทำมากทำน้อย สำคัญให้มันเป็น อันหนึ่งอันเดียวกับร่างกายให้ได้ มันก็แค่นั้นเองสำหรับความรู้สึกนะครับ